เอาเลยครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พบกับ 9Eser นะครับผมกับเกม Zone4 นะฮะกลับมาแล้วนะครับจากที่ไปฝึกงานมานะครับแล้วก็ไม่ได้เล่นเลยนะ ดูจากเวลตรงนี้ได้15นะครับ แต่ได้ skin ได้เซตมาใส่เท่ๆแหละ ชิวๆนะครับแต่ ของแคสเนี่ยผมต้องโละใหม่แล้วก็ซื้อใหม่นะครับเพราะว่า ของมันอัพไปแล้วนะครับ ultimate มาตึม นะฮะอ่ะเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับก็วันนี้ นะ เดี๋ยวลองรับดูก่อนเขาจะพูดว่าอะไรอ่ะวันนี้นะครับเป็นวันอัปเดตนะครับแล้วก็ของเข้ามาใหม่ก็คือ ของเข้ามาใหม่ก็คือกล่อง วันแม่นะครับ โอ้โห ดูดิ ไม่รู้ว่าชิ้นไหนมีราคาบ้างนะครับแต่ส่วนมาก น่าจะราคากำลังขึ้นนะครับเพราะว่าเป็นของชิ้นใหม่เนาะ แต่มันดูไม่ได้ดิวันนี้นะครับผมจะมาซื้อ20ใบนะครับ เพราะว่ามีเงิน 100,000 พอดีนะเพราะว่าเติมไปเมื่อวาน1,000นะฮะแล้วก็สุ่มซูเปอร์ไซย่าละไม่ได้ของอะไรเลยนะครับเดี๋ยวเหลือไว้10,000นะครับ ไปซื้อของแล้วกัน โอเค20กล่อง ป่ะ let's go เริ่มที่กล่องแรกฮะ ดิคิสตันที่2เข็มฉีดยา คิสตันอีกแล้ว โอ้โห อยากได้ของแคท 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 สักชิ้นหนึ่งได้ไหม มาเร็วไปเร็วฮะ โอ้โหไม่มาเลย ไม่มาเลยไม่มาเลยเปิด V31 ไม่ได้ต้องเปิด V60 นะครับ โอเค เปิดนี้ได้ไหม ก็ยังอีก โอ้โห เฮ้ย ทำไมเลทมันขนาดนี้อะ 1,000 นะเว้ยชิ้นละ49 บาทอันเนี้ย ปึ๊บ โอเคซื้ออีก2กล่องนะครับ ซื้ออีก2กล่องเฮ้ยไม่ได้ของแคทเลยทุกคนอุ้ยมีคนได้ปีกแล้วว่ะ โอ้โหมีคนได้ปีกนะครับ แต่วันแม่นี้โอ้โห ดูดิ จาน ไม่เลทเป็นขนาดนี้อ่ะ โอ้โห เรียบร้อยนะครับ22กล่อง ได้มาอันนี้นะครับ เปลี่ยนแล แล้วก็อันนี้นะผม7วันใช้ยันลูกบวชอ่ะอันเนี้ยแล้วก็ High Spectrum นะครับ Unique นะครับ อันไหนอีกถอดแก้วนะครับ ไม่อยากคำนวณแล้วว่ะแต่นี้ได้เยอะนะฮะดูดเวลกันกระจุยนะครับอันนี้ โอเคก็มีแค่นี้นะครับประมาณนี้คลิปนี้มีมาไวแล้วก็ไปไวนะครับเดี๋ยวไปดูสุลต่านเปิดดีกว่านะ เงินทุนน้อยของเรานี่ ไม่ดีจริงๆเลยอ่อนเพลียนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะลองลงดันแดงโดยใช้ชิโนบิหนูนะครับว่าจะเป็นยังไงโอเคไว้เจอกันคลิปหน้า บายจ้า